ภัยวาตภัยและอุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับอย่าใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปเดินขบวนทั้ง สิบสาม จุดนะครับขณะที่บรรยากาศล่าสุดของกลุ่มผู้ชุมนุมและชาวบ้านบางส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างไรนั้นคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดอยู่ที่นั่นครับ
แม้ว่าในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นจะประสบเหตุอุทกภัยและวาตภัยเมื่อสามวันก่อนนะคะแต่ว่าชาวบ้านจำนวนมากนะคะก็ทยอยเดินทางไปสมทบกับการชุมนุมคัดค้านพรบนิรโทษกรรมในกรุงเทพมหานครตั้งแต่สองวันก่อนนะคะโดยชาวบ้านบอกว่าอยากให้รัฐบาลนั้นหาทางออกโดยปราศจากความรุนแรงค่ะ แม้บ้านจะถูกพายุพัดพังเสียหายเมื่อสามวันก่อนแต่ว่าครอบครัวเป็นจศักดิ์ชาวบ้านท่าสูงบนอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พร้อมใจกันติดตามข่าวสารการชุมนุมคัดค้านพรบนิรโทษกรรมตามสื่อต่างๆอย่างใกล้ชิดนะคะสมาชิกของครอบครัวนี้บอกว่าอยากเดินทางไปสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนคนอื่นๆแต่ต้องซ่อมแซมบ้านจึงไม่ได้เดินทางไปค่ะแต่ก็ส่งกำลังใจให้กลุ่มผู้ชุมนุมเพราะเห็นว่าพรบฉบับนี้ไม่มีความเป็นธรรมค่ะ แต่สำหรับผู้เสียหายจากเหตุวาตภัยอีกหลายคนในหมู่บ้านบางส่วนทยอยเดินทางไปสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะคะชาวบ้านบอกว่าไม่อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงตำหนิความพยายามปลุกกระแสของกลุ่มคนที่คิดต่างให้มาชุมนุมคัดค้านซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดการปะทะกันได้ค่ะ ขณะที่บรรยากาศของสถานที่ชุมนุมเดิมของกลุ่มคัดค้านพรบนิรโทษกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงบ่ายนั้นยังคงเงียบเหงานะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเดินทางไปสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมในกรุงเทพมหานครโดยหลายคนหวังว่าเสียงของประชาชนที่ร่วมชุมนุมจำนวนมากจะทำให้รัฐบาลทบทวนหรือหาทางออกให้ประเทศโดยปราศจากความรุนแรงค่ะ ที่เวทีการชุมนุมคัดค้านพรบนิรโทษกรรมหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงบ่ายวันนี้ถึงแม้ว่าจะยังมีผู้มาร่วมชุมนุมยังไม่มากนักนะคะแต่ว่าในช่วงค่ำนั้นเชื่อว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้นไปกว่านี้นะคะขณะเดียวกันตลอดทั้งวันนี้ก็ได้มีการถ่ายทอดสดรวมถึงถ่ายทอดเสียงของการชุมนุมในกรุงเทพมหานครเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่นี่รวมถึงชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงได้ติดตามข่าวสารการชุมนุมตลอดทั้งวันค่ะคุณชาติคุณสัตคุณคะ
ขอบคุณมากครับคุณติชิลาครับแม้ว่าพื้น